สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาช่วงสุดท้ายของชั่วโมงแรกนะครับปาวุฒินะครับกับท่านผู้ฟังกับท่านผู้ชมทางไลฟ์สดด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว
ครับ ครับครับ ครับ
เก้าสิบจุดห้า Smart Radio นะครับคลื่นข่าวมหาชนนะฮะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับท่านพี่โฉนะครับ
ครับ
ท่านสาโรจน์นะครับเกียรติเฟื่องฟูนะครับท่านเป็นกูรูที่รู้ลึกและรู้จริงในแต่ละเรื่องนะครับ
ครับ ครับ
มาจับทิศทางข่าวกับท่านพี่โฉก่อนนะฮะเสร็จแล้วก็จะมาดูในเรื่องหุ้นกับทางน้องอั๋นนะครับคุณนาราทิพย์อัมพรศิริรัตน์อีกนะฮะตอนนี้ท่านพี่โฉอยู่ในสายนะครับกราบสวัสดีครับท่านพี่โฉครับ
ครับ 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 ๆ
สวัสดีครับคุณวุฒิสวัสดีคุณฮาวสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ สวัสดีครับพี่โฉครับ
กราบขอบคุณท่านพี่โฉเป็นที่สุดเลยครับกราบเรียนเชิญเลยครับผม
ครับ
อ่าขออนุญาตจริงๆว่าก็ก็ก่อนอื่นเรียนท่านผู้ฟังก็เมื่อวันช่วงวันอะไรวันอังคารเนี่ยวันอังคารหรือวันพุธนะที่คุณเฮาคุณวุฒิแล้วก็คุณแม่คุณเฮาก็แวะไปเยี่ยมผมที่อู่ Friendly Auto Service
อ๋อ ครับวางคารนะ
อ่า
หน้าวันอังคาร
วันอังคาร
วางคารครับพี่
ครับ
เออใช่ใช่ใช่ก็
โฉครับ ครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ที่แวะเข้าไปก็
ครับ
ก็ไปไปรับบริการล้างแอร์จากที่ทางอู่ด้วย
อ๋อ
อืม
นะครับ
ครับครับครับสุด
ใช่ครับ
อ่านะครับ
ยอดเลยครับ
ครับ
อ่าแล้วก็วันนั้นคุณคุณวุฒิคุณเฮาก็มอบอ่าจะเรียกว่าไงจะเป็นผ้ายันใช่ไหมของของท่านของของท่านกวนอูใช่ไหม
อ๋อครับ ครับครับ
ใช่ครับ
ใช้
ครับ
ใช่ครับ
ใช้ใช้ใช้เอ่อใช้ใช้คำว่าอะไรเอาชัดๆผ้ายันชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อ พยันอ่าอากงท่านเทพเจ้ากวนอูแล้วก็ท่านเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยย้อนยุคของศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จคลองสานครับพี่โฉครับ
อ่า ครับอันนั้นแหละนะครับจำจำจำไม่หมดนะครับ
ครับ
อา
แต่ว่า
<chuckles> ครับ
วันนั้นคุณคุณเฮาก็เล่าให้ผมฟังว่าศาลเจ้าที่ว่าเนี่ยอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ครับ
นะครับ
ครับครับ
ๆ
ซึ่งก็เออบังเอิญก็เคยเคยขี่จักรยานเข้าไปวนแถวนั้นอยู่อยู่
อ๋อเห
อ๋อครับ
ไม่ไกลจากสะพานพุทธเท่าไหร่ใช่ไหม
รอครับ อ๋อครับครับ
ใช่ครับๆ
ใช่ไหมไม่ไกลสะพานพุทธเท่าไหร่ก็เลยแบบอึ้งอึ้งอยู่พักหนึ่งนะครับหลังจากที่
ๆ
อ๋อครับ
ฟัง ฟังฟังคุณวุฒิคุณเฮาเล่าประวัติของของศาลเจ้าเลยต่างแล้วก็อึ้งอยู่นิดนึงนะครับ
โอ้กราบขอบคุณครับ
ครับๆ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าเคยเคยเข้าไปทีนี้ทีนี้อันนี้ที่จะพูดต่อไปนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือให้ท่านผู้ฟังไขว้เขวอะไรนะ
ครับ อ๋อครับครับ
ครับๆ
เอ่อวันนั้นหลังจากที่ที่คุณฮาวคุณวุฒิมอบแล้วก็คุณแม่มอบผ้ายันให้ผมอะ
อ๋อครับครับพี่
ครับ
นะครับในวันนั้นนะ
โฉครับ ครับ
ครับ
อ่ายังผมก็วางไว้ที่หลังโต๊ะทำงาน
อ๋อเห
อืม
หลังโต๊ะยัง
รอครับ
ครับ ๆ
ยังหาจุดยังหาจุดที่วางชัดๆไม่ได้
อ๋อ
อืมครับ
นะครับ
ครับครับพี่โฉครับ
ๆ ๆ
ตั้งแต่วันอังคารวันพุธพฤหัสเนี่ย
ครับ
รถเข้ามาตลอดเวลาเลย
โอ้
อืม ครับๆ
โหกราบสาธุครับ
ๆ
เออรถลูกค้าที่เข้ามาตลอดเวลาเลย
ครับๆ
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้เรียนท่านผู้ฟังในรายการเราไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรไม่ได้มาโฆษณาชวนเชื่ออะไร
โอ้ไม่ไม่ได้เตรียมเลยครับ
ครับ
นะ
ครับ
ครับครับ
แต่ว่าเออมันก็เป็นอะไรที่แบบลูกน้องผมก็ยังงงๆอยู่ว่าพี่
ๆๆ
พี่รับผ้ายันมาที่ลูกค้ามาเลยนะ
อ๋อ โอ
อืม
นะอันนี้อัน้นี้ไม่ได้พูดถึงว่าอิทธิปาฏิหาริย์แต่ว่าเออมันก็
โอ้ๆ ๆ ๆโอ้กราบ
ครับๆๆ
ก็ก็ก็เล่าให้ฟังว่ามันก็มีมีเขาเรียกอะไรมีมีการเปลี่ยนแปลงหรือมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้จิตใจเรารู้สึกมันไป
ขอบคุณครับ อ๋อ
ไป ไปในทางที่ดีคือมันมีมีมีกำลังใจในการทำงานอะไร
อืม ใช่ครับ
อ๋อ
ต่างๆนะครับ
ครับ ครับพี่โฉครับ
ๆครับยินดีด้วยครับครับ
คือวันนั้นคุณเฮาก็เล่าให้ผมฟังเรื่องของเอ่อศาลเจ้าที่ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเรื่องต่างๆนะนะอ่านะแต่เดี๋ยวต้องหาโอกาสวนไปดูทีแล้ววันนั้นก็พอดีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่อยู่ในกลุ่มไลน์ที่วิศวะเขาส่งรูปมาให้ดูบังเอิญมาก
อ๋อครับๆ อ๋อ อ๋อครับ
คืนวันนั้นเลยส่งรูปมาโอ้เอ๊ะศาลเจ้าเดียวกับที่คุณเฮาเล่าให้ฟังเมื่อเช้าดีกว่าก็เลยส่งรูปกลับให้คุณเฮาดู
อ๋อ อ๋อครับ
อืมครับๆใช่ครับ
ครับพี่โฉครับ
ก็แฟนละแฟนรายการเอ่อคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาถ้าหากว่าสนใจว่าไอ้รูปศาลเจ้าที่ว่านี่มันเป็นอย่างไรสวยงามยังไงอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะ
ครับๆอ๋อ
ครับ ๆ
ก็
ครับ ๆ
ใช่ครับ
ก็ลองเข้าไปเปิดใน Facebook คุณเฮาดูแล้วกันไม่รู้ว่า
อ๋อ ครับ
ที่คุณเฮาโพสต์ไว้ใน Facebook อะนะครับ
อ๋อ
ครับ
ก็จะมี
ครับ
รูปศาลเจ้ายามค่ำคืนซึ่งช่วงนี้เข้าใจว่าเขาเปิดไฟ
อ๋อ ครับ ครับพี่
อืม
เปิดไฟสว่างไสวเลยนะครับถ้านั่ง
โฉครับ ครับ
ครับ
เรือผ่านริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ไปทางมันบริเวณตรงนั้นใกล้ๆสะพานพุทธก่อน
ครับ ๆ
ถ้านะก็ก็จะเห็นละเออนะก็อันนี้ก็เลยก็เลยเล่าสู่กันฟังว่าเออวันนั้นที่เจอเจอเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืมครับ ครับ โอ้
อืม
กราบ
ทีนี้
ครับ ๆ
สาธุครับ
ทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ก็ก็ยังได้ได้บอกคุณเฮาว่าเอออยากจะขอประชาสัมพันธ์อู่ตัวเองในสัปดาห์นี้อีกครั้งหนึ่งท่าน
โอ้ ครับ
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 ผู้ฟังก็อย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะครับ
ๆครับ ๆได้
ครับ ครับ
จริงๆ
ครับๆ
เรียนเชิญเลยครับ
อู่วันนี้ที่เราที่เราตั้งใจเราจะถนัดเรื่องรถของรถตู้ Hyundai เอช วัน เป็นพิเศษ
โอ้โฮครับ
อืม ครับ
นะครับนี่อย่างช่างของเราส่วนใหญ่ก็ก็จะคุ้นเคยกับกับรถยี่ห้อนี้นะครับ
ครับ
ครับๆ
ก็ใครที่ใช้รถ
ท่านครับ
Hyundai เอช วัน จะจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะเช็คช่วงล่างไอ้นี่ยิ่งเดือนนี้ธันวาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ทุกคนจะเดินทางท่องเที่ยวละ
ครับ โอ้ใช่
อืมใช่
ๆครับ
นะครับใช่ไหมก็แล้วรถตู้รถตู้
ครับๆๆ
Hyundai เอช วัน หรือว่ารถตู้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับหรือรถเก๋งอะไรก็ได้นะครับ
ครับ อืม ครับ
อยากจะเช็คระบบช่วงล่างให้มันมั่นใจก่อนการเดินทางก็ก็ก็แวะไปแวะไปคุยกันก่อนได้นะครับ
ครับ
อืมครับ
ที่อู่เราก็ชื่อว่า Friendly Auto Service นะ
ครับ
ครับ
ครับอยู่บนถนนนครชัยศรี
Friendly
ครับ
นะครับเลขที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเปิดใน
ครับ ๆ
Google Map ก็เจอ
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของที่อู่ก็ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สอง หก สาม สาม หนึ่ง
อ๋อครับ
ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์หกสอง
หกสอง หก สาม สาม หนึ่งนะครับ
หกสามสาม หนึ่ง ครับ
ครับ
โทรเข้าไปนัดหมายหรือจะสอบถามหรืออยากจะใช้บริการหรือจะอะไรต่างๆโทรเข้าไป
ครับ
ครับ
ปรึกษาหารือได้ของเรื่องของการเช็คช่วงล่างผมเองก็จะอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่แทบทุกเช้า
อ๋อครับ
อ๋อเหรอครับ
ทุกเช้าจะอยู่ตลอดช่วงบ่ายก็มีอ่าอย่างอื่นทำบ้างนิดๆหน่อย
ครับ
โอ้โฮครับพี่โฉครับ
อืมครับๆ
ๆอ่านะครับอ่ะก็ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับอู่เฟรนลี่ไว้เท่านี้ก่อน
ครับ อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
ครับพี่โฉครับ
ทีนี้